Ford Ranger ms-rt ขุมพลัง V หก สามจุดหก ลิตร แต่งโหดเอาใจสายซิ่งที่ยุโรป
And wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Ford Ranger ms-rt สองพันยี่สิบสี่ ใหม่นะครับ กระบะตกแต่งพิเศษเอาใจสายซิ่งทางเรียบโดยเฉพาะ พร้อมขุมพลังดีเซล V หก สามจุดหก ลิตรกำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบ แรงม้า พ่วงเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ยุโรปแล้วครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ Ford Ranger ms-rt นะครับ เป็นผลงานความร่วมมือระหว่าง Ford และ ms-rt ซึ่งเป็น partner ที่อยู่เบื้องหลังการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตของ Ford มาอย่างยาวนานนะครับ โดยพัฒนาให้เป็นรถกระบะสมรรถนะสูงสำหรับการขับขี่ทางเรียบ พร้อมดีไซน์ที่เน้นความสปอร์ตมากกว่ารุ่นปกติ เพื่อสะท้อนถึงการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตนั่นเองครับ ดีไซน์ภายนอกของ Ford Ranger ms-rt สองพันยี่สิบสี่ ใหม่นะครับ ถูกตกแต่งด้วยชุดสเกิร์ตข้างที่ช่วยให้ตัวรถดูเตี้ยลง เพิ่มความสปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยโป่งแก้มข้างบริเวณซุ้มล้อนะครับ ที่ขยายความกว้างเพิ่มขึ้น แปดสิบสองมิลลิเมตรเพื่อรองรับระยะห่างระหว่างล้อคู่หน้าและหลังนะครับที่เพิ่มขึ้น สี่สิบมิลลิเมตรขณะที่กันชนหน้าหลังนะครับ ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เสริมด้วย diffuser ด้านท้ายนะครับ ที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่น และด้วยล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับหุ้มด้วยยางขนาด สองเจ็ดห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด Ford Ranger ms-rt นะครับ ยังถูกติดตั้งด้วยช่วงล่างที่พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษ โดยมีการเพิ่มความแข็งของโช้คอัพคู่หน้า และปรับจูนช่วงล่างด้านหลังใหม่ ส่งผลให้ตัวรถนะครับมีความสูงลดลง สี่สิบมิลลิเมตรช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนน และเพิ่มความเสถียรภาพที่ความเร็วสูงนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ถูกติดตั้งเบาะที่นั่งออกแบบให้รองรับสรีระขณะเข้าโค้งได้เป็นอย่างดีครับ หุ้มด้วยวัสดุ Eco Leather สลับกับหนังกลับนะครับที่ถูกตัดเย็บเป็นพิเศษ ในรูปแบบของ ms-rt ขณะที่พวงมาลัยนะครับถูกตกแต่งมาร์ค สิบสองนาฬิกาด้วยวัสดุสีฟ้า ประดับด้วยสัญลักษณ์ ms-rt ทั้งที่พวงมาลัยและแผงคอนโซลครับ Ford Ranger ms-rt นะครับมีให้เลือกเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะนะครับ พร้อมด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นมาตรฐานนะครับ โดยยังคงรองรับน้ำหนักบรรทุก หนึ่ง ตัน และน้ำหนักลากจูง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเช่นเดิมครับ ทั้งนี้นะครับ Ford Ranger ms-rt สองพันยี่สิบสี่ นั้นเริ่มเปิดรับจองอย่างเป็นทางการแล้วทั่วยุโรป โดยมีกำหนดส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ ช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไป ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.